สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้Papha289นะคะนำผ้าไหมสุรินทร์สวยๆมาพบกับทุกท่านอีกแล้วนะคะช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงนะคะรักษาสุขภาพด้วยนะคะ สนใจผ้าไหมนะคะแอดไลน์เบอร์นี้นะคะ 0643626999 นะคะ รับไว้ไปดูแลนะคะมาชมผ้าผืนแรกค่ะเป็นผ้าสามตะกอนะคะ สามตะกอเหยียบเหาะค่ะ สามตะกอเหยียบเหาะ ทอด้วยไหมบ้านค่ะ สามตะกอเหยียบเหาะทอด้วยไหมบ้านนะคะผ้าเชิงช้างนะคะ ลายนาคีเชิงช้างค่ะเชิงช้างบนล่างด้วยนะคะ เป็นสามตะกอเหยียบเหาะนะคะสามตะกอเหยียบเหาะแบบนี้ ผ้าเชิงช้างนะคะและเป็นผ้าเชิงล่างเชิงเดียวนะคะเพราะช้าง บนล่างเลยนะคะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะผืนละ 2,500 บาทค่ะ เป็นผ้ามีหน้านางด้วยนะคะ สามตะกอ เหยียบเหาะมีหน้านางนะคะผ้าเชิงช้างค่ะ ทอด้วยไหมบ้านด้วยนะคะ สามตะกอเหยียบเหาะ มีหน้านางนะคะ ผืนต่อไปค่ะ มาสองผืนนะคะ สามตะกอเหยียบเหาะนะคะ มีหน้านางเชิงช้างทอด้วยไหมบ้านนะคะ มีหน้านางแบบนี้นะคะทอด้วยไหมบ้านค่ะ ลายนาคีนะคะ สวยๆค่ะ สามตะกอเหยียบเหาะ ทอด้วยไหมบ้านนะคะ สนใจทักมาค่ะผืนละ 2,500 บาทนะคะ ผ้าชุดนี้มีหน้านางนะคะเป็นสามตะกอเหยียบเหาะค่ะ ช่วงนี้ต้องทำใจนิดนึงค่ะ <laughs> คนขายทำใจด้วย มากมากเลยนะคะ แล้วก็ต้องขออภัย ทุกท่านด้วยค่ะ ปีที่แล้วนะคะ บ้านตรงข้าม ปลูกบ้านใหม่เลยนะคะ ปีนี้นะคะ ญาติบ้านข้างๆ ต่อเติมหรือปรับปรุงบ้านนะคะ ผืนนี้นะคะสามตะกอทอสอดไหมคั่วผางกระรอกค่ะ เป็นสามตะกอทอสอดไหมควบหางกระรอกแบบนี้ ลายแบบนี้นะคะ สามตะกอทอสอดไหมควบหางกระรอกนะคะ สนใจทักมาค่ะผืนละ 3,000 บาทค่ะ ผืนละ 3,000 บาท ช่วงนี้กำลังฮิตค่ะสามตะกอทอสอดไหมควบหางกระรอกนะคะ ราคาเกือบเท่านะคะ บางผืนเท่ากันกับผ้า5ตะกอทอยกดอกเลยนะคะ ผืนต่อไปค่ะ สามตะกอนะคะทอสอดไหมควบหางกระรอกนะคะ ลายน้ำไหลแบบนี้ค่ะ ด้านนี้นะคะแบบนี้ เป็นผ้าเชิงล่างเชิงเดียวค่ะ ด้านนี้เป็นแบบนี้นะคะ ลายน้ำไหลค่ะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะผืนละ 3,100 บาทค่ะ ราคานี้ อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะเย็บริมอาบน้ำยาส่งฟรี เป็นสามตะกอทอสอดไหมควบนะคะอีกผืนหนึ่ง ผืนต่อไปค่ะ สามตะกอทอสอดไหมคั่วผางกระรอกนะคะ ผืนนี้ทอด้วยไหมบ้านค่ะ ผืนนี้ทอด้วยไหมบ้านนะคะ ร้อยดาวค่ะ ทอด้วยไหมบ้านนะคะผืนนี้ เนื้อไหมบ้านไม่เท่ากันนะคะ เวลาย้อมนะคะ เนื้อไม่เท่ากันนะเวลาทอก็จะเป็น บางช่วงก็ใหญ่บางช่วงก็เล็กนะคะ แต่เสน่ห์ไหมบ้านก็อยู่ตรงนี้แหละค่ะ สามตะกอทอสอดไหมคั่วผางกระรอกทอด้วยไหมบ้านนะคะท่านใดสนใจทักมาค่ะ 3,100 บาทค่ะ ผืนละ 3,100 บาท ราคานี้เย็บริมอาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ผืนนี้ยังไม่ได้เย็บริมนะคะ ลุยไปเยอะ เป็นผ้าฝากมา ช่วยขายนะคะ ผืนต่อไปค่ะ บางผืนก็ มีการฝากมานะคะบางผืนก็เป็นของตัวเองของญาติญาตินะคะ ผืนต่อไปค่ะ ผ้าทอยกดอกลาย ลีลาวดีนะคะลายดอกรักราชกัญญาค่ะ สีธรรมชาตินะคะ สมปักปูมชายครุยสีธรรมชาตินะคะลาย ลีลาวดีค่ะยกดอกลายลีลาวดีนะคะ ผ้าลายดอกรักราชกัญญาค่ะ ผืนนี้สวย ผ้าทอยกดอกลายลีลาวดีนะคะสมปักปูมชายครุยสีธรรมชาติ ลายดอกรักราชกัญญาค่ะ สนใจทักมานะคะผืนละ 4,800 บาทค่ะ ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ผืนนี้อาบน้ำยาเรียบร้อยแล้วค่ะ สนใจทักมานะคะ ลายดอกรักราชกัญญา นะคะ ยกดอกลายลีลาวดีสวยๆค่ะ สนใจผ้าไหมสุรินทร์สวยๆนะคะ แอดไลน์เบอร์นี้ทักทายคุยกันได้นะคะ จองผ้าไหมสวยๆก่อนใครค่ะ ฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปก่อนใครจองผ้าก่อนใครด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ